การดูแลทุเรียนเล็กเนี่ยนะคะคือก่อนให้ผลผลิตเนี่ย เราก็จะมีขบวนการใส่ปุ๋ย ซึ่งจริงๆแล้วก็ว่ากันตั้งแต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยเคมีทางดิน แล้วก็ปุ๋ยบำรุงใบนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยนิวทริแพลนท์ของแอมเวย์ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคะสวนนี้เราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย เราปล่อยให้หญ้าขึ้น แล้วเราจะใช้ รถตัดหญ้าหรือรถโกคาร์ทน้อยอันนี้เนี่ยนะคะวิ่งตัดหญ้าเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ แล้วก็จะมีฉีดแอปซ่าซอยพาร์ทเพื่อช่วยย่อยสลายนะคะ
อือฮึ
แล้วการใส่ปุ๋ยเคมีทางดินเนี่ยนะคะถ้าสำหรับทุเรียนเล็กเนี่ยเราก็จะใช้สูตร ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ
อือฮึ
นะคะและปุ๋ยเคมีทางใบก็จะเป็นสูตร ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ
เช่นเดียวกัน
สอดคล้องกันนะคะและถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ
อืม
น้ำฝนตกลงมาดินเป็นกรด เราก็จะมีปรับ พี เอช โดยการใส่โดโลไมต์ซึ่งโดโลไมต์เนี่ยไม่แพงเลยนะ กระสอบหนึ่ง ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยก็ประมาณ ห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะให้ธาตุแคลเซียม แล้วก็จะให้ธาตุแมกนีเซียม
แมกนีเซียม
แต่ถ้าดินไม่เป็นกรด เราก็จะใช้ยิปซัม ยิปซัมนี่ก็จะมีธาตุแคลเซียม แล้วก็มีธาตุซัลเฟอร์ ซึ่งสำคัญสำหรับต้นพืชทั้งนั้น ปริมาณปุ๋ยทางดินเนี่ยมันเพียงพอต่อพืชที่ต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความจำเป็นเหตุฉุกเฉินหลายๆครั้งเนี่ยพืชดูดน้ำทางดินไม่ได้นะคะ ช่วงนั้นๆก็ต้องใช้ปุ๋ยทางใบเสริม และไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าซิงค์หรือสังกะสีของเราเนี่ยนะคะในช่วงของการทำใบทุเรียนเนี่ยถ้าให้ซิงค์แบบสักสองเท่าเนี่ยโอเคเลยใบเนี่ยโอ้โหสล่างใบขนาดใหญ่งามมาก เพราะมันช่วยเพิ่มการทำงานของออกซินนะคะทำให้ใบทั้งยืดทั้งยาว แล้วก็ได้ขนาดตามที่เราต้องการ มีอะไรอีกบ้างที่สวนตรงนี้ทำ
ครับ ครับที่นี่ก็จะมีความแตกต่างทั่วไปนะครับที่นี่จะมีการเผาถ่าน นะครับด้วยเตาตายักษ์ซึ่งเป็นเตาตายากิแหละครับก็คือเผาถ่านที่อุณหภูมิประมาณสักแปดร้อยถึงพันองศาแล้วก็ใส่น้ำลงไปก็จะกลายเป็นคาร์บอนกัมมันนะครับซึ่งก็หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นการเผาถ่านนี่ทำให้มันระเหยออกไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เกิดมลภาวะหรือเปล่าเกิด
อือฮึ
เขาเรียกอะไรล่ะ greenhouse effect หรือเปล่าจริงๆแล้วการเผาถ่านนี่ข้อดีของมันก็คือ ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ มันกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์จริง แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นถ่านที่ fix แต่นี่ถ่านที่มีอยู่ทั้งหมดที่เราเผานี่กลายเป็นคาร์บอนกลายเป็นกำมันนี่นะครับ เมื่อเราโรยลงไปรอบต้นทุเรียนแล้วเนี่ยนะครับ จะทำให้นิเวศวิทยาทางดินเนี่ยดีมาก ซึ่งผมเองหลายครั้งเมื่อเผาถ่านเสร็จแล้ว ก็จะมาใส่กับ arbuscular mycorrhiza ซึ่งถ้าของกรมที่ดินก็คือพอดสิบสาม ผสมลงไป ซึ่งพวกนี้จะเข้าไปอาศัยอยู่ในรากพืช เมื่อเราเติมซอยพลัสใส่ตามเข้าไป ก็เป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ และทำให้โครงสร้างในดินดีขึ้นมากมายเลยนะครับ
เรียกว่าฐานช่วยเก็บความชื้นไม่พอยังช่วยเป็นที่อยู่อาศัยให้กับจุลินทรีย์
ไม่พอ ของจุลินทรีย์ และจุลินทรีย์เหล่านั้น
และความเป็นโพรง
ใช่
ของเขาทำให้มีการระบายอากาศได้ดีด้วย
ใช่ ใช่ ใช่และจุลินทรีย์เหล่านั้นก็เป็นจุลินทรีย์ดี ช่วยในการป้องกันโรค รากเน่า ไฟทอปธอรา ฟิวซาเรียม หลายอย่างให้กับต้นทุเรียนได้เป็นอย่างดีครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่เราขยายเชื้อ arbuscular mycorrhiza ซึ่งก็คือพอดสิบสาม ของกรมที่ดินนั่นแหละครับ ของพัฒนาที่ดินไว้ตรงนี้นะครับ โดยตอนนั้นผมมีหัวเชื้อแล้ว ผมก็ เนื่องจากมันเป็นต้นไผ่และมีรากจำนวนมาก มันจะขยายอยู่กับจำนวนรากของพืชด้วย ก็จะเอาปุ๋ยหมักที่หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ คลุกกับดินขุดขึ้นมา แล้วก็ใส่ arbuscular mycorrhiza เข้าไป พอหมักไว้สักสองเดือนเขาก็จะขยายเต็มพื้นที่ เราก็สามารถเอาดินบริเวณนี้นะครับ ไปใช้เป็น arbuscular mycorrhiza ได้อย่างสบายๆ ไม่จำเป็นต้องไปรบกวนพอพอดสิบสามใหม่ได้นะครับ นี่ถ่านที่เราเห็นนี่คือเป็นถ่าน กำมันที่เราเผาภายใต้ออกซิเจนสูง แล้วก็เอาน้ำดับ ไม่งั้นก็จะแตกคาร์บอนกันมัน และอันต่อมาก็คือซอยพลัสแอปซ่า ใส่เพื่อกระตุ้นจุลินทรีย์ และจุลินทรีย์อยู่ที่ไหน นี่คือจุลินทรีย์ครับ ที่เรา ทำมาแล้วเป็นหัวเชื้อเป็น arbuscular mycorrhiza อ่ะจอยตัด ดิน ที่มี arbuscular mycorrhiza ใส่เข้าไป อ่ะจอยคลุกไปได้เลย อันนี้ก็คือถ่านที่หมักด้วย arbuscular mycorrhiza เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาลงในพื้นที่ ซึ่งในนี้มีทั้งถ่านมีทั้ง arbuscular mycorrhiza และซอยพลัสกับแอปซ่าครับ ก็ใส่ลงไปมีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย แต่ arbuscular เหล่านี้ มันจะสามารถช่วยในการดูแลรากพืชของเราหาอาหารช่วยกับต้นพืชของเราได้อย่างยอดเยี่ยม และสำคัญที่สุดสามารถจะควบคุมและป้องกันโรคร้ายทั้งหลายแหล่เช่นไฟทอปธอราฟิวซาเรียมที่เกิดขึ้นกับทุเรียนได้อย่างดีอย่างยอดเยี่ยมครับผม